จ้า
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนเด้อแอดมินทุกคนเด้
แม่ควงฟ้า
อ
ค่ะ
ขอให้ได้รวยกันทุกคนเด้อมา
แม่ควงฟ้าเมืองอุดรเหรอครับ
ค่ะ
ผมเคยเห็นหน้าเห็นตาครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
จ้า
สำหรับมื้อนี้
มีอันใดมาฝาก FC แน่นอแม่ควงฟ้า
กา อันผู้อัน ปู่ธุดงค์พระธุดงค์น่ะ
อ่า
เพิ่นน่ะโทรมาให้โดนน่ะล่ะก็เลยลืมแต่ของลืมเลขเพิ่นน่ะนะแม่น่ะลืมเลขเพิ่น
อืม อ่า อ่า
เพิ่นโทรมาให้โดนน่ะล่ะก็ลืมไปกับจันจิราได้ก็เลยลืม
อ่า
ก็เลยโทรถามเพิ่นใหม่ เพิ่นก็เลยให้มาว่าเลขเพิ่นน่ะมันมี927
927
จ้า ข้างล่างน่ะ25เด้อเพิ่นว่าค่ะ
แม่โทรไปได้จักมือแล้วครับแม่
เพิ่นโทรมาให้แต่อันอิหยังก็เลขออกแล้วแล้วก็โทรมาให้เลย
โอ้เพิ่นให้ต่องวดเลยบ่ครับ
เพิ่นให้ต่อเลย
จ้าให้ต่องวดแต่ว่าก็บ่ได้บอกจันจิราจันจิราก็บ่ได้อยู่จักเทื่อนั่นน่ะ
ครับ ส่วนมากเลขพระธุดงค์เพิ่นได้มาแบบใดแม่เพิ่นไปนั่งหรือ
จัน เพิ่นก็ไปนั่งเอาน่ะจ้ะ
อ๋อ
บางทีเพิ่นก็มาบอกเพิ่น
ครับ
ค่ะ ก็ไปนั่งเอา
บ่แม่นเลขฝัน
บ่ได้ฝันเพิ่นนั่งเอา นั่นล่ะ ก็แล้วแต่ผู้เชื่อเนาะ จ้ะ เพิ่นก็ให้มาซ้ำนี้เพิ่นว่าข้างล่างน่ะ25อันเลขสามตัวน่ะ927เพิ่นว่า เอา การพิจารณาเบิ่งเพิ่นเป็นแนวทางให้ ก็แล้วแต่ผู้เชื่อบางทีมันก็เข้าอยู่เดะล่ะของเพิ่นก็ได้ เนาะ
เข้ามาจักงวดแล้วแม่ควงฟ้า
บางทีเพิ่นก็เข้ามาใช่ไหมเข้ามางวดนี้งวดที่สองก็บือกะบาจั่งซี้น่ะ
อืม
ก็มาเข้าอีกจั่งซี้แหม
งวดเมื่อกี้นี่เข้าบ่
ว่าบางทีนี่บ่ได้ถ่ายแม่นบ่
โอ้บ่ได้ตามเพิ่น
บ่ได้ถ่ายค่ะ
บ่ได้ตามค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเคยบอกลูกศิษย์นั่นถูกเป็นล้าน
แม่นก็นี่ล่ะนี่เพิ่นได้มาสร้างนี่
จนได้สร้างวัด
อืม
ก็ถือเป็นด้านนี่ล่ะเพิ่นได้มาสร้าง
อืม ค่ะ
แต่ว่าลางเที่ยเพิ่นก็เข้า
เข้าสามตัว
ก็ได้มาสร้างนี่ล่ะ ใกล้ๆเรา
จ้า
ก็เบิ่งเอา ก็แล้วแต่ผู้เชื่อผู้มีบุญวาสนาก็ได้ คันผู้ตามเลาก็สิได้
จ้ะ
อยู่นำผู้ตามนะ ก็ลองเบิ่ง
เพราะว่า เพิ่นบอกมานี่ก็ถูกมาหลายงวดติดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า มันสร้างจนว่าบ่หวั่นบ่ไหวหั้นนะผู้เพิ่น
ค่ะ
ซื้อผู้เพิ่นตามนั่นนะ
ค่ะ
จ้า
บัดนี้แม่ฝันบ่ฝันดีบ่คือ
แม่เมื่อคืนนี่แม่ไป อั่นพระลานถ้ำของนาคีแม่นบ่
ค่ะ
กลับมาแม่มานอนฝันฝันว่าเขาเอาของให้แม่น่ะสองชิ้นเพิ่นเอามาให้กองบักใหญ่หนึ่งชุดก่อนนี่ไป อั่นพระลานถ้ำแม่ก็ฝันว่าเขาขนผลไม้มาให้ไปเมื่อคืนเมื่อวานนี่ไปมานอนก็ฝันอีกเขาเอาของมาให้แม่อีก
ฝันจั่งซี้ยามใดถูกโลดได้เลขถูกโลด
ถูกโลดได้โลดแม่นก็แม่ก็ว่าเก้าโอ้892นั่นน่ะ
เลขของแม่น่ะ
เน้น 892นั่นล่ะแม่น
อันนี้คือเป็นความฝันของแม่
แม่นเป็นความฝันของแม่ แม่ก็สิอั่นคันแม่มาอั่นใจแม่น่ะสิซื้อแต่92เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ในใจเดะ
ฝันแม่นี่สามโตแล้วก็สิมีเลขพระธุดงค์
แม่น
ที่เพิ่นให้ถูกจนได้สร้างวัดนี่นำ
จนได้สร้างวัดแม่
FC มักชุดใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
มาคือ จ้าจ้าจ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่าน
เพราะว่า คันสิบ่เว้าสู่ฟังก็ค่ามันออกมามันสิเสียดาย
แม่น จ้านั่นล่ะอือ
เนาะ
ก็ตามเบิ่งในคลิปนั่นล่ะก็บอกไว้แล้วล่ะมื้อเช้านี่นะของแม่นะ
จ้า
บอกไปแล้วมื้อเช้านี่แต่ว่าก็สิบอกอีกก็เบิ่งเอา
ค่ะ
แม่บอกว่าเมื่อวานนี่
892
นำหน้าแม่ก็เบิ่งเอาเด้เพิ่นก็สิขึ้นมาให้เห็นโลด
ค่ะ
คันผู้ใดเบิ่งได้ในคลิปเด้อเบิ่งเอาในคลิปนี่ในโทรศัพท์นี่
ที่แม่เห็นอั่น3 38ที่แม่มักบ้านเลขที่เด้อจ้ะมาจั่งใดจ้ะ
เอ้า
เลข
38บ้านเลขที่แล้วก็ยังว่าอั่น138น่ะบ้านเลขที่ก็ยังว่าเขาเอาหมากไม้มาให้ก็ยังว่าเป็นเข่งเป็นเข่งเลยเอาขึ้นมาเทิงบ้านให้แต่ว่าบ้านเลขที่มัน138แม่
อืม จ้ะ
โอ้บ้านเลขที่138
ว่า แม่นแต่ว่าเมื่อวานนี่แม่ไปอั่นพระลานอั่นของนาคีแม่ก็ว่ามันเป็นเลข0เลขอยู่ตาแม่มันเป็นเลข6กับเลข0แม่ว่าจั่งซี้
อืม
ก็ไปเห็นอยู่ต้นไม้อยู่พระลานน่ะเนาะก็เห็น831ก็ยังบอกอยู่เดะเห็นบ่เลข3กับเลข8งามงามแม่
อืม
เห็นอยู่ไสก็แม่831อ่ะ
ก็ว่า อยู่ต้นไม้อั่นพู้นวังนาคีพู้น
อยู่ด้านซ้ำ
วางหน้าที่
แหม แม่น
เห็นคักเห็นแหน่เลยบ่แม่
เห็นคักเห็นนี่น่ะ831
831
แม่นบัดนี้อยู่ตาแม่นี่แม่เห็นว่าเป็น60นี่ๆๆเป็นขาวๆนี่เบิ่งเอาเป็นวงเป็นวงนี่มันสิเป็นเน่าเป็นเน่านะอยู่หน้าแม่น่ะ
ครับ
มันสิเป็น60แม่ว่าจั่งซี้บาดไปเห็นอยู่ต้นไม้นั่นติมันงามหลาย381อะนะ
สรุปตัวเลข
บาดมานอนฝันเมื่อคืนนี่น่ะ
ครับ
แม่ว่าแม่มัก92แรงอะนะ
อืม
ครับ
บ่ต้องกลับ
92
เลขพระธุดงค์ไม่ให้ตัวใดก็แม่
มันลงว่าให้อั่น927
927เม็ดเดียวเลยบอกครับ
จ้า เม็ดเดียวบ่แม่นเม็ดเดียวข้างล่าง25
ครับ927
เลขพระธุดงค์
เออ
927บ่แม่
แม่น
แล้วก็25
แม่น
เลขฝันได้แม่ตัวใดบัด
เลขฝันอั่นเลขฝันแม่น่ะ92อะนะแต่ว่าสามตัวมัน892
อืม
<chuckles> มักแฮง92น่ะบ่ต้องกลับเลยเออ
มักแห้ง มักแห้ง92จนวงกลมมองกล้องไว้เลยแม่นบ่แม่
แม่น
เอาเลขมาก
อัน
92
เอาเลขมากพร้อม
บ้านนี้มาเว้ากับอันนี้ล่ะมื้อเช้านี่
นี่เด้
ไปแม่ไปใส่บาตรยามมื้อเช้าเพิ่นบอกว่าบอกอันเพิ่นไว้ในเด้อพ่อสร้างว่าซั่น ไปใส่บาตรนั่นแม่ว่าซั่นก็เลยไปบอกพ่อสร้างพ่อสร้างพ่อสร้างมานี่ไปใส่บาตรยามมื้อเช้าน่ะ เพิ่นบอกมาอันแอดมินสิมาหาเจ้าเด้อพ่อสร้าง บ้านนี้เว้านำเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกเลขแม่น่ะว่า25เด้อ25เด้อเพิ่นซึมนะเพิ่นว่า25แต่ว่ามีคนมาซึมใส่หูแม่น่ะ ว่าซั่น
ฟังไหนก็
อันพ่อสร้างน่ะนะว่า25 25เด้อแต่ว่าแม่หูยินคนมาฮ้องใส่หูแม่มื้อแม่ใส่บาตรแล้วเนาะมีคนมาฮ้องใส่หูแม่ขนคิงพ่อสร้างนั่น
806
ขืนเวิดเลยขนคิงแล้วลูกกันนะบ้านนี้แม่ก็เลยว่าไม่หยังก็พ่อสร้าง เพิ่นน่ะว่า25แต่ว่าแม่หูยินในหูน่ะ
28
ว่าซั่นเพิ่นว่า
ตัวใดก็ครับ
28เพิ่นว่า
28
เออเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะมื้อเช้านี่ไปใส่บาตรยามมื้อเช้า
สรุปแล้วมีสองหากับหยังก็ครับ
2 2 3 4 9 2
25 28 92ตัวรองน่ะ06
92ให้วงกลมเด้อเอาไปใส่
จ้ะ
วงกลม 92
นี่ล่ะแต่ว่าให้คิดพิจารณาเอาเอซี่ให้คิดเอา
ค่ะ
ผู้ใดมีดวงก็ถือกว่าซั่นซะเพราะว่าบ่น่าเชื่อเด้อันเพิ่นจะสร้างน่ะขนคิงแล้วลูกเต็มหมดหัวกับขนคิงลูกแม่ก็เลยว่าเจ้าเป็นหยังเจ้าคือขนคิงลูก
นี่ยังต่ำ
ผีย่างตำข่อยมันว่า
พอสร้าง
มาตำเจ้าจังไดข่อยมาใส่บาตรให้เพิ่นอยู่นี่ว่าซั่น
สัปเหร่อพอสัปเหร่อน่ะบ่แม่
นี่เด้นี่พอสับปะเหร่อนี่
รับไปเลย
ข่อยมาใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นก็ซ่อนเจ้าตัวว่า
พ่อสัปเหร่อช้าง
อ้าวบานนี่
ซั่น
ฝนตก
แล้วล่ะตัวเลขไม่คุณแม่โชว์รูปบานนี่
ฝนตก
ฝนตกฝนตก
ฮะ
อ้าวฝนตก
ฝนจะตก
เอาลงตามได้แม่
เอารวยรวย
นี่แม่เห็นหน้าเนี่ยให้เห็นหน้าได้แม่ให้เห็นหน้าพี่
เอาตัวเลขลง
เฮียสรุปตัวเลขเพิ่นเนี่ยพี่เฮีย
เออนั่นแหละ ครับ
สรุปตัวเลขเพิ่นเนี่ยน่ะ
อ่ะ
เอาสำหรับแนวทาง
ฝนสิ่งเพิ่นลูกเป็นปุ่ม
แม่อุดร
แม่อุดรนะครับป้าด สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่
แนวทางของแม่อุดรนะคะ
ครับ
สามตัวนะคะ927
ค่ะ
892 831
เห็นไหมคะ
นะคะแล้วก็ วงกลมเด่นเน้นให้ก็92แล้วก็25 3806แม่นบ่แม่
แม่น 28เอาอะไรไป28น่ะ
จ้ะ 28
เขากระซิบใส่หูเด้
เอา
อยู่ในนั้นละแม่จะให้เพิ่นตัดเอา
ตัดเอาในนั้นละ
เออเบิ่งเอาเด้อฟังเอาก็ได้บอกไปน่ะ
28นี่เป็นเสียงกระซิบ
เป็นเสียงกระซิบใส่หูแต่ว่าเพิ่นบอก25แต่ว่าผมยิน 28
กระซิบนี่กระซิบนอนฮึดกระซิบ
กระซิบยืนเว้ากันจังซี่ล่ะ
โอ้
ฮ้องใส่หูจังซี่ล่ะ
โอ
ขน้คิงเพิ่นก็ลุกเป็นปุ่มเลยพ่อใหญ่นั่น หัวก็สั้นที่นี่อยู่ผมเพิ่นน่ะ
โอ้
เออ ก็เลยว่า
พ่อใหญ่ได้ล่ะแม่
พ่อใหญ่สัปเหร่อน่ะ มื้อเช้านี่พ่อใหญ่
คุณแม่หันตัวเลขมา
เจ้าคือว่าขนคิงเจ้าลูกหัวเจ้าก็สั้น ข่อยบ่สั้นจังใด เพิ่นแล่นตำข่อยว่าซั่น
ตัวใดแม่ ตัวใดเลขกระซิบแม่
28 28 เพิ่นว่า 28 แม่ก็เลยสงสัย เจ้าบอกดีๆ ลูก เป็นตัวไหนกันเนี่ย
28 ตัดเอาเด้อพี่น้อง
25 เอ้า
แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อันนี้อันที่
ชอบค่อยตามเด้อค่ะเด้อ บ่มักกะผ่านนะคะเนาะ
แม่ไปใส่บาตร
แนวทางแม่อุดรหรือแม่ควงฟ้า
แล่นตำยังไงเพิ่นว่าเอากุศลมาซั่น
พอแล้วแม่
ตัวเลขของคุณแม่อุดรนะครับ
ขอให้รวยๆ นะคะ